อีสานพาสวบเสนอซุปหน่อไม้ส้มใส่บักพริกลงไปใส่หอมแดงลงไปเยอะๆๆๆๆๆทิมปลาทูลงไปเยอะๆๆๆละเอียดนิดนึงเขาเล่เขาเล่ให้เข้ากันจ้าแอนหน่อไม้ส้มที่ต้มแล้วลงไปเลยจ้าแอนใส่น้ำปลานะครับแล้วก็ชูรสนิดนึงพี่น้องครับบ่ต้องใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้าแล้วก็ใส่หอมลงไปมีหอมอย่างก็ใส่ลงไปแล้วเขาเล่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 ให้เข้ากันแอนสแต็กบัดที่นี่
สวัสดีครับพ้อกันกับรายการ อีสานพาสวบครับ แจวเราอีสานพาสวบครับ นี่ได้ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยนะครับ ซุปหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ แบบโบราณโบราณกันไปเลยนะครับใส่ปลาทูพร้อม ถ้ามีต้นแบบหวานไฟใส่ถึงสิแซ่บ เขาต้องจำแจวแล้วก็ไปคุยคำยังไงมึง อือ อืม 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 นี่เป็นไข่ข้าว อืม อืม ผักเม็กอืม ผักเม็ก อืม หอม อืม อืม กระเทียมเผา อืม ยอด สมผักกาด อืม น่องแซ่บ ซุปหน่อไม้ยบไม่ส้มไม่ต้องปรุงรสเยอะ น้ำปลาชูรสแซ่บดอกอืม อันผัก ผักเม็ก ผักติ้วเนี่ย อืม อืม แซ่บแซ่บอืม อืม หอม อืม อืม ไข่ข้าว อืม อืม สมพัก ไม่ได้กินจัก เครื่องชั่วโมง อืม อาหารอีสานแซ่บ แล้วแรง อืม อืม หวาน อืม สมผักกาด อืม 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 อืมที่ผัดก้อยกุ้งเนี่ยเนาะ ก้อยกุ้งก็ผักแพรวไหม อืม นี่ก็แข็งโพด นี่ก็เหนียว เข้ากันได้อืม อืม บักแข้ง ที่จริงหน่อไม้ส้มซุปเฉยๆก็ได้อืม ไม่ต้องใส่ปลาทู แล้วต้องเป็นหน่อไม้ส้มทำเอง ผู้เฒ่าเฮ็ดอยู่ที่บ้านแซ่บอืม ถ้าว่าซื้อตามตลาดมันก็เหม็น เฮ็ดหยังก็บ่แซ่บ มันหมักแม่นจังได๋บุเนาะ อืม อืม ขอแซ่บครับ ที่จริงจำแจ่วก็สมพักแล้วก็แล้ว แจ่วสามกระปุกสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะอืม สามปุกสองร้อยเจ็ดสิบบาท อืม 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 ซ้ำนี่แหละอืม อืม พากันไปซื้อได้แซ่บจับ สามกระปุกสองร้อยเจ็ดสิบบาท รวมส่งอืม คุ้มค่าครับ ซ้ำนี่แหละ